สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าพี่น้อง เป็นจั่งใดเนาะจ้า อยู่ดีสำบายกันบ่ มื้อนี้ควายน้อยร้อยล้านก็สิพาพี่น้องไปเบิ่งงัวตัวใหม่ของฟาร์มจ้า มื้อนี้ซื้องัวมาตัวใหม่ไปเบิ่งกันเลยจ้าว่าสิงามสมกับราคาบ่จ้า ไปเบิ่งกันเลยจ้า ปะ <laughs> ฮ้องใส่กล้องอย่างดี อันนี้
โอ้ยนั่นย่านตัวนั้นตัวนั้นตัวใหญ่ซื่อๆเด้
ว่า
ย่านเท่านั้นย่านตัวจื้น
มึงมันหยอกกันอยู่พุ่น
ต้องย่านคุ้ย ฮะ
จน
ปล่อยบ่ได้มันสิชนเขา เอามันกินแต่เพาะของมันน่ะ อย่ามาเข้ากล้อง
ตัวนี้ก็ตัวใหม่ติแม่นี่
ตัวนี้ก็ตัวใหม่ซื้อมาใหม่
ชื่อว่าอิหยังล่ะนี่
ซื้อว่าน้ำหนึ่ง
โอ้น้ำหนึ่ง ในฉายาว่าหัวโล้น <laughs> เป็นหยังคือว่าหัวโล้น
มันบ่มีเขาเนาะ
โอ้บ่มีเขา
เพิ่นสูญเขามันแล้ว มันบ่มีเขา
เป็นหยังเพิ่นคือขุน
เพิ่นสูญเขานี่ไหม
นั่นล่ะเป็น
บ่ให้เขามันเกิด มันเป็นอันตรายให้เจ้าเฮ็ด
โอ
ซุมื้อนี่เขาเจ้านิยมจังซี่
้ โอ้นิยมแบบบ่มีเขา
แม่นมันเป็นพันธุ์อันนั้น มันเป็นพันธุ์บามันหูยาว
บามันหูยาว
เป็นหูจี้เด้เออหูยาว ซื้อมาจากอันเอามาจากฟาร์ม
แม่
เพชรน้ำหนึ่งว่าปี
โอ้มาจากเพชรน้ำหนึ่งว่าปี
เออ
ซื้อตัวเพิ่นมาจักบาทละแม่น
55,000
ตัวเดียวนี่55,000บามันหูยาว55,000นั่นแหละจ้ะ
ผสมแล้ว
ว่าผสมแล้ว เอามาโดนบ่แม่จังได้ผสมนี่
ผ่านรอบมื้อนี้ล่ะ
โอ้พารอบมื้อนี้
วันที่27
รอบหนึ่งนี่เฮานับจักมื้อแม่
21 22มื้อ
22มื้อเป็นรอบหนึ่ง โอ้เซิงมาแล้วจ้ะนี่เซิงอยู่คอกเฮานี่ล่ะ เซิงพอได้ล่ะแม่
พอเดียวกันก็แบบ ว่ายแสน116ไหม
โอ้ YZ116 ชื่อว่าอิหยังก็หา YZ116
ทศพล
เออทศพล YZ116 จ้ะถ้าเบิ่งว่า ติดหรือบ่ติด
เฮ็ดง่ายๆแล้วง่ายๆตัวเนาะ ข้าวเดียวก็สิแล้ว มื้อนี้เป็นมื้อดีซ้ำเด้วันศุกร์อะ ฤกษ์งามยามดีผสมพันธุ์มื้อนี้
คือมันสิซื้อกล้วยให้มันกินมันสิเซาอยู่ เดี๋ยวตัว งอแต่ไทยแข็ง
คันบ่ขึ้นก็แสดงว่าติดเนาะแม่
มื้อนี้ละพันมื้อนี้ละพันหลอก
มื้อนี้ล่ะจ้าถ้าเบิ่งว่าสิขึ้นอีกหรือบ่ขึ้นบ่ขึ้นก็แสดงว่าเรียบร้อยติดแล้ว ว่านะ น้ำหนึ่งพะนะ ลักษณะดีบ่ล่ะแม่นี่
ดีตัวผู้ใดก็อยากได้หลายคนอยู่เด้บ่ขาย
ติ ไปซื้อฮอดฟาร์มเพิ่นเลยติแม่
คือว่าฟาร์มเพิ่นเอามาส่งพี่แล้ว ใส่รถมาส่งพี่
พุ่นน่ะ หางหูก็ดีหมด
บ่มีขาถกขาถอนดอกเพิ่นรับประกันเนาะ
รับประกันพร้อม
รับประกันขาถกขาถอน
นี่ล่ะจ้าพี่น้องงัวงามตัวซื้อมาใหม่เนาะจ้านางน้ำหนึ่งหรือฉายาหัวโล้น เพราะว่าเพิ่นนั่นเอาเขาออกแล้วเด้อจ้าให้มันบ่เป็นอันตราย งามบ่พี่น้องคอมเมนต์มาให้ฟังกันแหน่เด้อจ้า ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำเด้อจ้าพี่น้อง ฝากช่อง YouTube หน่อยๆของอันครอบครัวคนเลี้ยงงัวเลี้ยงควายแหน่เด้อจ้าพี่น้อง สวัสดีจ้าพ้อกันใหม่ครั้งหน้าจ้า